คลิปนี้นะผมจะมาเปรียบเทียบไมค์ shotgun หรือว่าไมค์ติดหัวกล้อง 3 รุ่น 3 ราคาด้วยกันนะครับ คือในราคาหลักร้อยพันและก็หมื่น มาดูกันว่าคุณภาพเสียงเขาเนี่ยจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ และรุ่นไหนน่าจะคุ้มค่ามากที่สุด ไปดูกันได้เลยนะในคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมชวน ALPHA WOLF นะฮะสำหรับใครที่เข้ามา channel นี้เป็นครั้งแรกเนี่ย เราจะรีวิวเกี่ยวกับ gadget สำหรับ Content Creator นะฮะ การจัดวางไฟสตูดิโอ การตั้งค่ากล้องนะครับ หรือจะเป็น Final Cut Pro Tutorial นะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับผม ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักว่าไมค์ shotgun เป็นแบบไหนนะฮะเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เป็นแบบแท่งยาวๆแบบนี้เลย เวลาที่เราถอดตัวโฟม windshield ออกมานะ จะเห็นเป็น tube นะครับ tube ยาวๆแบบนี้ ด้านข้างเขาเนี่ยจะมีรูนะ ซึ่งเอาไว้สำหรับตัดเสียงรบกวนจากทางด้านข้างนั่นเอง ดังนั้นไมค์แบบนี้จะรับเสียงจากทางด้านหน้าได้ชัดเจนมากๆเลยนะ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมบูมไมค์ shotgun เนี่ยเข้าหาตัวอยู่ ดังนั้นเสียงผมจะชัดเจนมากๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะที่ผมแบบ มาพูดทางด้านข้างแบบนี้นะจะเห็นว่าเสียงเนี่ยมันจะ drop อยู่พอสมควรเลยนะ ยิ่งไปพูดทางด้านท้ายของไมค์เนี่ยเสียงนี้แทบจะไม่ได้ยินเลย อาจจะได้ยินเสียงสะท้อนวิ่งเข้ามาบ้างนะครับผมนะฮะซึ่งข้อจำกัดของไมค์แบบนี้นะเขาจะต้องอยู่ห่างจากผู้พูดเนี่ยไม่เกิน 1-2 เมตรเท่านั้น จึงจะให้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะฮะ แล้วก็ข้อดีของไมค์แบบนี้เลยก็คือ การถ่ายแบบ vlog นะครับหรือการจะถ่ายแบบ talking head แบบนี้เนี่ยเขาจะแบบว่าให้อารมณ์ที่แบบชิลสบาย เนื่องจากว่าจะไม่เห็นตัวไมค์ภายในช็อตเลยนะฮะ จะไม่มีติดตรงปกเสื้ออะไรพวกนี้นะ มันจะเหมือนแบบว่าเราสบายๆคุยกับเพื่อนนั่นเองนะฮะ และก็ข้อดีอีกอย่างเลยเขาจะติดตั้งได้ง่าย เพียงแค่ติดบนหัวกล้องเสียบปลั๊กเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะ ในกรณีเนี่ยผมจะบูมไมค์บน ขาบูมไมค์อีกทีนะฮะ แล้วก็เสียบเข้ากล้องนะฮะ ก็ใช้งานได้ง่ายมากๆเลย ไม่ต้องมีสายระโยงระยางอะไรมาก ซึ่งไมค์ shotgun หลักร้อยที่ผมนำมาเปรียบเทียบเลย ตัวแรกก็คือไมค์ BOYA BY-MM1 นะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นไมค์สามัญประจำบ้านนะครับ คนที่เพิ่งเริ่มทำวิดีโอใหม่เนี่ยน่าจะรู้จักไมค์ตัวนี้อยู่แล้ว เนื่องจากว่าเขาเรียกได้ว่าเป็น best budget microphone ในราคาหลักร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ไมค์หลักพันที่ผมนำมานะอีกตัวนะ ก็คือตัว Rode Video Micro 2 นะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ 2 นะครับ ซึ่งออกมาไม่นานมากนะครับ มีขนาดที่เล็กลง ใช้งานได้ง่ายและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะ มาดูนะว่าตัวนี้จะเล็กพริกขี้หนูขนาดไหนนะครับผม และไมค์หลักหมื่นนะครับ ตัวที่ 3 ที่ผมนำมาเทียบเลยก็คือไมค์ Rode VideoMic NTG นะครับ จะยาวๆหน่อยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าตัวนี้เป็น top of the line ของ Shotgun Microphone เลย ด้วยเขาเนี่ยมีฟีเจอร์ที่เยอะแยะมากมายเช่นได้ว่าเขามีปุ่มให้สามารถควบคุมได้เยอะเลยนะครับผม และไมค์ทั้ง 3 ตัวนี้สามารถใช้งานกับทั้งกล้องถ่ายรูปมือถือและก็คอมพิวเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะลองมาทายนะว่าเสียงที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยมาจากไมค์ตัวไหนนะครับ แนะนำนะให้ใส่หูฟังเพื่อความ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม แลตซอยกล่องใหม่อร่อยเหมือนเดิมแลตซอยกล่องใหม่ มิเนเร่ น้ำแร่ธรรมชาติ 100% ความเป็นเราที่ไม่เหมือนใคร มิเนเร่ แลคตาซอยกล่องใหม่ อร่อยเหมือนเดิม แลคตาซอยกล่องใหม่ มิเนเร่ น้ำแร่ธรรมชาติ 100% ความเป็นเราที่ไม่เหมือนใคร มิเนเร่ แลคตาซอยกล่องใหม่ อร่อยเหมือนเดิม แลคตาซอยกล่องใหม่ มิเนเร่ น้ำแร่ธรรมชาติ 100% ความเป็นเราที่ไม่เหมือนใคร มิเนเร่ พอเดากันถูกหรือเปล่านะฮะว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมาจากไมค์ตัวไหนบ้าง ซึ่งผมคิดว่าผลลัพธ์เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะฮะ เดี๋ยวเฉลยเนี่ยจะเป็นตามนี้เลยครับผม นะ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบอัดเสียงดนตรีกันบ้างนะครับ แล้วเรามาดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ จริงๆแล้วตัวไมค์ BOYA เนี่ยให้เสียงที่ค่อนข้างโอเคนะฮะ แต่เมื่อเรามาเทียบกับไมค์อีก 2 ตัวเนี่ยเขาจะดูขี้เหร่ขึ้นมาทันทีเลยนะ ด้วยลักษณะเนื้อเสียงที่เขามีลักษณะที่บีบกว่าแหลมกว่า และยังให้เสียงที่ไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะครับ อาจจะด้วยเพราะ dynamic เสียงที่เขาเก็บได้เนี่ยยังไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ และก็โดยเฉพาะย่านเสียงโทนต่ำๆอย่างเช่นเสียงเบสเงี้ยเขาจะเก็บรายละเอียดได้ไม่ค่อยเยอะนะครับทำให้เสียงเนี่ยดูไม่ค่อยมีน้ำหนักนะฮะหากเรานำไปบันทึกแบบเสียงดนตรีนะครับ มันก็จะให้ลักษณะเสียงที่เป็นแบบแฟลตๆหน่อยนะครับ ไม่มีย่านไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษนั่นเองนะครับผม การบันทึกเสียงด้วยตัว Rode Video Micro 2 ตัวนี้นะ ต้องบอกเลยว่ามีความป๊อปกว่าใสกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับระดับเสียงของไมโครโฟนเลยนะ เนื่องจากว่าเราตั้งให้ระดับเสียงของไมโครโฟนเนี่ยเท่ากันทุกอันอยู่แล้วนะครับผม และย่านเสียงเบสเนี่ยให้ข้อความที่มีความกระชับกว่า ดูมีน้ำหนักมีความแน่นกว่าด้วยนะฮะ การบันทึกเสียงดนตรีเนี่ยก็จะมี dynamic ที่สูงกว่า สังเกตได้เห็นจาก ช่วงทำนองหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะมีความโดดเด่นขึ้นมาเลยทันทีเลยนะฮะตัวนี้สำหรับไมค์ Rode VideoMic NTG ตัวนี้นะครับได้เสียงที่แน่นที่สุดเต็มที่สุดเหมือนนักพากย์เสียงเลยนะครับ การเก็บเสียงเบสเนี่ยก็เรียกได้ว่าเก็บได้มาแน่นมากๆเลย ด้วยลักษณะที่ไมค์ตัวนี้เนี่ยเขามี preamp ในตัวนะ สามารถปรับระดับเสียงของไมโครโฟนได้ถึง 15 ระดับ ทำให้เขามีกำลังพอที่จะเก็บ dynamic เสียงเนี่ยที่กว้างกว่านั่นเองนะครับในส่วนนี้สำหรับการตัดเสียงรบกวนหรือเสียง background นะ
โดยไมค์ที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือไมค์ BOYA BY-MM1 นะครับลองมาดูนะฮะว่าเสียงพูดเนี่ยชัดเจนหรือเปล่า และการตัดเสียง background รอบข้างเนี่ยตัดได้ดีขนาดไหนนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือเสียงจากไมค์ BOYA BY-MM1 ครับผม ต่อมานะครับเป็นเสียงจากตัวไมค์ Rode Video Micro 2 นะฮะ ลองมาดูนะฮะว่าเสียงเนี่ยคมชัดหรือเปล่านะครับผม และมีการตัดเสียง background นะฮะตรงนี้นะฮะได้ดีด้วยหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ และนี่ก็คือเสียงจากตัวไมค์ Rode Video Micro 2 นั่นเองนะครับผม เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นไมค์จากตัว Rode VideoMic NTG นั่นเองนะฮะผมตั้ง Preamp ไว้ที่ 5 นะครับ แล้วก็ปรับระดับเสียงให้เท่ากับตัวไมค์อีก 2 ตัวนั่นเองนะครับ มาดูว่าความคมชัดของเสียงนะจะคมหรือเปล่านะครับผม แล้วรวมถึงการตัดเสียงรบกวนจากทางด้านข้างนะตรงนี้เราจะเห็นว่ามีเสียงของน้ำตกอยู่นะครับผม มีการตัดเสียงได้ดีหรือเปล่านะฮะ ลองมาฟังกันดูเลย
จะเห็นว่าไมค์ Rode VideoMic NTG เนี่ยให้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดและยังตัดเสียงรบกวนได้มากที่สุดอีกด้วยนะครับ นี่เรายังไม่รวมฟีเจอร์อย่างเช่นพวก High Pass Filter ที่ตัดเสียงฮึมเสียงฮัมนะครับในช่วงย่าน 75 Hz และก็ 150 Hz ได้อีกด้วย ตัวไมค์เนี่ยสามารถปรับระดับเสียงของไมโครโฟนได้ถึง 15 ระดับ และยังมี Safety Channel นะฮะป้องกันเสียงแตกนะครับ โดยบันทึกอีก Channel หนึ่งเนี่ยเป็นลบ 20 เดซิเบลนะครับ ก็คุ้มค่ากับไมค์ราคาหลักหมื่นเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราคาเขาไม่ถึงหมื่นนะประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นั่นเอง ซึ่งตัวไมค์ตัวนี้เขาเป็นแบบ built-in แบตเตอรี่นะ ดังนั้นเราต้องคอยมาเช็คอยู่เสมอว่ามีแบตเตอรี่เพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่า เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเสื่อมลงนะ เราจะต้องทิ้งทั้งไมโครโฟนตัวนี้ไปเลยนะครับ ดังนั้นผมก็จะแนะนำนะให้เพื่อนๆนะมาเช็คแบตเตอรี่ให้อยู่ที่ประมาณ 20-30% นะ ก็จะป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมได้แล้วนะครับผม ส่วนไมค์อีก 2 ตัวเนี่ยไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ จะใช้ไฟของกล้องเท่านั้น ดังนั้นเขาจะใช้งานได้สะดวกมากๆเลยนะครับ เสียบปุ๊บก็ใช้ได้ปั๊บเลยนะครับผม ไมค์ Rode Video Micro 2 เนี่ยเขาจะให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าไมค์ Boya อย่างชัดเจนเลย ให้เสียงที่มีความเป็นธรรมชาติกว่านะครับ เสียงเบสก็แน่นกว่า มีน้ำหนักกว่า แต่ก็ด้วยราคาที่ต่างกันเกือบ 3 เท่าเลยนะครับ คือตัวนี้ราคาเกือบ 3,000 บาทเลยนะ ในขณะที่ไมค์ Boya เนี่ยราคาหลักร้อยนะ ประมาณ 600-700 เท่านั้นนะครับผม ซึ่งไมค์ Boya เนี่ยผมก็แนะนำนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเราจะทำด้านนี้ไปอีกนานหรือเปล่า เป็นช่วงที่แบบค้นหาตัวเองนะครับ ดังนั้นไมค์ราคาหลักร้อยที่ให้คุณภาพเสียงโอเคเนี่ย ตัวนี้ผมก็เชียร์เหมือนกันสำหรับขนาดแล้วก็น้ำหนักนะ เวลาที่เราถือถ่าย vlog ไม่ต้องการให้แบบเตะตาคนอื่นนะ ว่าเราจัดเต็มมาจากไหนนะครับ ตัวไมค์ Boya BY-MM1 และก็ตัว Video Micro 2 เนี่ยก็น่าสนใจเลยนะครับ ด้วยขนาดยาวเพียงแค่8 เซนติเมตรเท่านั้นนะฮะ และน้ำหนักของตัว Rode เนี่ยเขาจะหนักเพียงแค่ 39 กรัมเท่านั้น ส่วน Boya เนี่ยจะหนักประมาณ 86 กรัมนะครับ การถ่วงน้ำหนักด้วย shock mount เนี่ยตัว Rode ทำได้ดีกว่านะครับ มีความสมดุลกว่าไม่หนักด้านหน้านะครับ ด้วย shock mount แบบใหม่ที่เป็นแบบ Helix นั่นเองนะครับทำให้เขาถ่วงน้ำหนักได้ดีกว่า ส่วนไมค์ Rode VideoMic NTG ตัวนี้นะครับจะยาวกว่าไปเท่าหนึ่งเลยที่ 17 เซนติเมตรนั่นเองนะ แต่รับรองว่าคุณภาพเสียงเนี่ยดีที่สุดของไมค์ 3.5 มิลลิเมตรเลยครับสำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยไมค์ทั้ง 3 ตัวเนี่ยเขามีอุปกรณ์ที่ครบสำหรับการใช้งานกับทั้งกล้องมือถือและก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายต่อกล้องแบบ TRS สายต่อมือถือแบบ TRS Shock Mount และก็ Windshield นะครับ และนี่ก็คือการรีวิวเปรียบเทียบไมโครโฟนหลักร้อยพันและก็หมื่นนะครับ หากเพื่อนๆสนใจไมโครโฟนตัวไหนเนี่ยสามารถเช็คได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า